สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อเห็นอยู่ว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดอันนี้มื้อนี้มีของดีเนาะพี่น้องของแซ่บก็คือ มีกบน้อยกับเขียดพี่น้องก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูกินเพลซาสิมาต้มอ่ากบน้อยเนาะพี่น้องต้มซั่วกบน้อย เขียดน้อยใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็ใส่ผักคาดเนาะพี่น้องอู้ของแซ่บอยากกินซั่วเขียดแต่เฮิงนะพี่น้องของแซ่บมื้อนี้เขียดอันนี้หลายเติบจอนนี่มั้งไปเนี่ยงกับพ่อจอนนี่นี่
ไอ้
ตัวนี้คู่คู่กับปูตัวนี้คู่กับปูเดี๋ยวสิป้าไปตำมื้อน่ะถ้าได้กระปูมาหลายๆก่อนเนาะพี่น้องสิตำกระปูน้อยใส่มะขามน้อยแล้วก็สิใส่อันนั้นน้ำ
ใช้ยังเอียก
แล้วก็ใส่ใบบักถั่วนิ้วยาสิพาย่างมาเด้อดุงเครื่องก่อนจังย่างกบน้อยพี่น้อง
Can you help me? Can you help me?
ให้เปลี่ยนสุดกันนะเปลี่ยนสุดกูกินกูไม่สองตัวที่ตัว
กินสั่วสั่วเขียดสั่วกบพี่น้องมื้อนี้ของดีเด้อแล้วนะสั่วกบหน่อยพอดีแสบถ้ากบตัวใหญ่หลายมันก็บ่ได้แสบได้กบน้อยแสบกว่า
ถ้าส่ง ถ้าส่งส่งจะแจ๊ะที่ที่
Saya ni boleh tiang buat.
สั่วได้หลายโดดซะ
ว่าใจอะ
Tiang. Buat tu.
คิดอยากกินเนาะพี่น้อง
โอ้ ยังกูอยากกินเขาเลยสะกูกินลูกไก่ฮะ
วาย
ก็กูอยากกินเขาดิ
เด้พี่น้อง
อยากกินอะไรอะ
เขียดเขียดกบหน่อยขั้นสื่อกับเป็นทลายพันธุ์ไหนมีกบน้ำมีเขียดน้ำปนกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปเฮ็ดเมนูต้มต้มสั่วเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปกันเลยโอเคนะหยุดไหลแล้วเลยน้ำความคอยพี่น้องแดดแดดบ่แห้งมันไดบ่อยากแห้งปานใดเดี๋ยวมาจัดการแต่ว่ากบขาดแล้วเนาะพี่น้องกบกับเขียดแตกต่างกันแบบใดเนาะจะใส่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเขียดมันสิโตน้อยกว่ากบเนาะพี่น้องกบหากบน้อยกับเขียดน้อยมันสิต่างกันตรงที่ว่าลายลายหลังลายหน้าท้องมันเนาะพี่น้องกบหามันสิมีลายนี่ทั้งทั้งหน้าท้องมันนี่เห็นอยู่บ่เด้หน้าท้องมันสิมีลายเนาะคันเขียดถ้ามันสิบ่มีลายเนาะมันสิโตอันนี้ท้องมันสิแบบเกลี้ยงๆกบหามันสิมีลายแล้วก็หนังของกบเฮาสิรู้สึกได้ว่าหนังกบหามันสิหนากว่าเนาะพี่น้องแล้วก็หนังเขียดมันสิอ่อนกว่านะวิธีสังเกตกบกับเขียดแตกต่างกันจังไดเด้คันกบนี่ตัวน้อยๆก็มีลายเลยในท้องมันในหัวมันนี่มองปาก เดี๋ยวสิผ่า ผ่าก่อนจังสิเอาไปต้มเลยซะ ล้างสะอาดก่อนจังต้ม อืมบางโตก็มีอันนี้ได้ บางโตก็มี อ่ามีไข่พี่น้อง เขียดนี่มีไข่ ล้างเอาพุงมันออกแล้วก็ ล้างปาก
เจ้ามาก็
แต่ว่าไข่นี่แม่นบ่ทิ่มไข่แซ่บ เขียดมีแต่เขียดไข่ อืม
เรื่องนี้กันกัน
นิวเอาน้ำมาให้เอื้อยแน่นิว
เอ้ยอยากเก็บปัญญาอยู่
เอากรุ๊ปมาให้แน่มันมันฮ้อนแดดนี่
ลงไปไป
วิชาเยอะ
กรุ๊ปในแรงพื้น
ตาม ตามแห้งเลยเปีย น้ำแห้งขึ้น
อืมน้ำแห้งแดดแดดออกมาแห้งนี่น้ำแห้ง
เร็วมากคอยก็นับคอย
โอ้ยตัวนี้บ่ทันได้ขา มองซะ
บูชูเช้าเลยเปีย เรื่องพื้นเหรอ
เออเอามาให้เอื้อย อู้เสียดายอันนี้ดิ เสียดายไข่เด้คันผ่าท้องไข่ก็เหี้ยเฮ็ดจะได้น้อง เฮ็ดจะได้สิไข่จังสิบ่เหี้ย
สวัสดีป่าลุง
ไข่เหี้ยเบิดล่ะพี่น้อง
เนี่ย
คันล่างนี่ก็แม่นเหี้ยได้โอ้ยเฮ็ดจะได้ปะ บ่อันนี้ดอกบ่ใส่ดอกเพราะยันสิได้ไข่มันเหี้ยเอาไปต้มบ่นี่ซะ ต้มแล้วจังใส่เอาสิได้ไข่ เพราะว่าอันนี้เขียดมันไข่หลายถ้าล้างตอนนี้มัน รู้สึกว่าเสียดาย เสียดายไข่มัน น้ำแพงโซลาร์เซลล์เนาะคันมันแดดก็สิไหลประมาณซั่นแหละพี่น้อง
ปิดประตูแพ้โทรศัพท์ชิว
โอ้ยเสียดายไข่ เสียดายไข่เขียด พอเวลาเขาผ่าท้องมันก็ไข่มันก็สิออกน้ำก็เลย บ่ผ่าซะพี่น้อง ไข่เขียดมีโตกบหน่อยนำ เอาไปต้มเบิดนี้เลยซะ
พักขา
เสียดายแต่บ่มีข่า เพราะว่าบ่อยากขุดข่าข่ามันบ่ได้เอามาแต่บ้านพี่น้องข่าอยู่หน้าหากระปลูกมันกำลังติด กำลังงาม
มันก็เกิด
ข่ากำลังสิเกิดหัวสิงไข่
แล้วคือใครเกิดก็จะ
หัวสิงไข่โอ้น้ำก็ค่อย ค่อยซ้ำเหนียวหม้อนิ้วน้ำก็ดี
จอม จอม เห็นไหม
แต่ฉันแต่ฉันเรียกเอาน้ำอันแม่
เอือจอยไปอันน่ะเนาะพี่น้องไปจูเตาอยู่พูนคุมจูเตาเตาบ่ติดจุดมาจักมื้อละ หลายมื้อหลายเว้นละ
สามแล้ว
นิ้วมีบ่ตอกหาตอกไม่เอื่อยเบิ่งหั่นล่ะ
สาม สองแม่
หามาเบิ่ง
เดี๋ยวเอาจะเสร็จน่ะ
เอามาให้เอื่อยเส้นหนึง ตัวนี้เป็นยอดบักขามหน่อยเนาะพี่น้องยอดบักขามอ่อนใบบักขาม
ไปกินเลือดไปให้เด้อ เอาไป
เอามาเส้นหนึ่งเด้อ
เออเลือดไปให้อ่ะ
บ่ทันใจ
เอ๊ะอ่ะ
เอามา
เน่ ทำไม
ใส่
ใส่ใส่ เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นิ้วโอ้ย คำทักกินเขาวะ
เดี๋ยวพี่มาจะมันกินข้าวอ่ะ
ยอดมะขามอ่อนแล้วก็มีผักหลายผักแพรวแล้วก็ปีใหม่เก็บมาผักขาดก็มีเนาะพี่น้องผักขาดผักกระแยง ที่ได้แต่บ่มีขาตัวนี้เป็นหัวคิงเนาะพี่น้องสิมาทุบใส่ ทุบคิงใส่อู้แสบปันยังโดดได้ แสบเป็นแสบโดดได้นี่ ทุบใส่ไปเลย คิงมันจะมีความหอมเนาะแก่ข้าวได้ดี
เก๋ข้าวเก๋ไอ้น้องเก๋สมเก๋วานะ
น้ำเปิดใบเบิดมือเนาะพี่น้องคันมันน้ำคันมันแหลดมันก็สิได้เบิดมือแต่ว่าไหลคอยแห้ง ไหลลงให้หน้า ข้างหมอใบพี่น้องข้างหมอใบพดแล้วบ่พดแล้วแต่ว่าไฟ <laughs> ไฟมีแต่ควัน เป่าอะฮ้อน ที่ไฟเปียกฝนตกมันก็มันก็บ่อยากลุกแห้งปานใดพี่น้อง แล้วก็ใส่ไปเลยใบมะขามของเราเนาะ ใบมะขาม ใส่หัวซิงไข่ใบซิงไข่ แล้วก็มีขิงเนาะพี่น้องขิงอ่อน ไปตัดมาขิงที่ปลูกไว้นี่ ขิงนี่แกะข้าวได้ดีเนาะแล้วก็ใส่กบใส่เขียดลงไปเลยใส่บ่ได้ใส่ขี้ซะพี่น้องเพราะว่ายันอันนี้มันเหี่ยก็เลยบ่ได้ใส่ขี้ ยันไข่เหี่ย ต้มลงไปเรื่อย บัดพ่อหมอเฮาโพดเฮาจังสิได้ใส่อ่าปลาแหลกอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องใส่ปลาแหลกแล้วก็ใส่ เกลือเป็กนัวง่ายๆพี่น้องต้มกบของแซ่บจะได้ ฮักก็สิได้กินต้มกบหน่อยปีนี้ ต้มกบหน่อยใส่ผักขาดของแซ่บเบิดเท่านั้นพี่น้องความแซ่บ เดี๋ยวเฮาปิดฝาไปก่อนเนาะ จักหน่อยถามาเบิ่งอีกทีหนึ่งกับตอนที่ปีใหม่ตักผู้พี่น้องถาต้มเปื่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผักพี่น้องผักที่สิใส่ต้มกบเนาะ ต้มสั่วกบพี่น้อง มีผักอันนี้ผักอันนี้หอมบัวแล้วก็มีดอกมันน้ำเนาะพี่น้องดอกผักบัวน้ำ ที่สิมา ใส่ ใส่ต้มสั่วกบพี่น้องแล้วก็ ที่ขาดบ่ได้ก็คือผักอันนี้เป็นผักที่ เห็นประจำเนาะพี่น้องในสองปีใหม่นี้เห็นประจำโลดมันก็เป็นผักขาดพี่น้อง ผักขาดก็คือ เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเก็บมาอยู่ในขางให้หน้า ผักขาดนี่ อันนี้คุณละประโยชน์ของมันน่ะน่าจะหลายเนาะพี่น้องแต่ว่า ลักษณะแบบว่ารสชาติก็คือ อันนี้ หืนๆเนาะพี่น้องมีรสชาติที่หืนๆเอาไปใส่ต้มใส่แกงแบบว่า แกะข้าวได้ดีขนาดพี่น้องเอ้ยต้มปลาต้มกบข้าวๆนี่ ใส่ผักอันนี้ลงไปเนาะพี่น้องดับความข้าวเบิด แซ่บแห้ง และก็ แล้วก็มีอีกผักที่ปีใหม่เก็บมาจากไหนานี่ก็แม่นผักที่เห็นในช่องปีใหม่ประจำเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่น ผักขะแยงเนาะพี่น้อง ทุกคนอาจก็ฮู้ดีเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอาจสิฮู้ดีว่าเออผักอิหยังนี่เป็นผัก ผักขะแยงเด้อพี่น้องผักขะแยงนี่บ่ค่อยมีรสชาติเนาะพี่น้องบ่ค่อยมีรสชาติไว้มันสิมีแต่ความ ความหอมเนาะให้ให้รสชาติของความหอมถ้าใส่หลายๆก็คิวได้พี่น้อง ผักขะแยงแกงหน่อไม้โอ้ต้มกบเข้ากันปานหยัง แล้วก็แล้วก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องแล้วก็มี ตัวนี้เป็นหลอกหลอกผักหอมเปรย์หลอกผักหอมเปรย์แล้วก็มีอีกนิดหน่อยก็คือ มีผักแพรวเนาะพี่น้องผักแพรวเก็บมาเดี๋ยวสิเอาไปล้างเนาะ ในขู่นี่ก็เป็นเฮ็ดที่ปีใหม่หามาวันเสาร์นี้เฮ็ดบ่หลายหรอกพี่น้องเฮ็ดหน่อยเดียวหาบ่ได้ว่าสิหามาแกงกินเที่ยงหั่นแหละ มันได้แต่ซ้ำนี่ว่าตอนนี้เฮ็ด ตัวนี้เป็นเฮ็ดเผิงดอกใหญ่โอ้ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้อง
ไพ่เห็นเห็นเลยเปีย
ตัวนี้เฮ็ดเผิงน้องนิ้วเห็นตัวนี้ดอกนี้
แม่อัน
หมอผ้าต้มเปื่อยเด้อพี่น้อง ป๊าด
อันอันนี้มาห่อเบิ่ง แป๊บนึง
เดี๋ยวเราสิตัก ตักมาใส่เนาะ
อืมตักใส่รถ
ตักออกเครื่องใบบักขามเลยเนาะเอ๋ยจอยเนาะ
เออทำมันสม
สมแล้ว
ทิ้งให้ปะเอาต้นบกปรุงบ่ได้บ่
อืม โอ้มีแต่ขากับใบบักขาม ตอนกบอยู่ใส่ดิเปื่อยไปแล้วบ่
เอ
เอ๊ะตอนกบ
แอม
มีว่ากบหน่อย
มีกบหน่อยเป็นเท่าไรโต ถ้ามีถะ
สบายดีพี่น้อง
ถ้ามีถะเอ๋ยจอยคอยใส่คอยใส่มากมันนี่ไข่เขียดบักได้หลายมันข่อยโอ้ข่อยเสียดายเอ้อ
เรียกว่าใส่
ข่อยก็บ่ใส่ซ้ำ ใบมะขาม
เดี๋ยวก่อน
คันกบบ่อยากอ้อมหรือว่าต้มสม
นี่แหละต้มซั่วนี่แหละแซ่บที่สุดนะ
ต้มสมก็แซ่บแต่ก็ใส่ใบผักขาดได้
อ่ะเสื้ออันนี้ใส่หม้อเลยเลย ห่อนได้ละ
ใส่ออกเลยบ่
เออถีบได้เลยเบิ่งไข่ใบมะขามนี่ก็สมนะ
ใช่
แต่ว่าน้ำค่ะค่อยปรุงแบบว่าเรียบร้อยแล้ว น้ำปรุงแซ่บแล้วพี่น้อง
ปรุงแซ่บก็ใส่ผักเลย
ใส่ผักเลยเดี๋ยวเนาะ ผักควนแห้ง
ยังไข่ยัง ไข่ไข่ มันสิมันสิลงอยู่ เจ็บบ่
ขี้ไฟมันเปียกพี่น้องมันก็เลยเห็ดให้อันนี้
ฝนตกมันสุ่มเฮาบ่ได้กล้วยดอกเฮาก็กล้วยดอก
ขอว่าง ใส่ผักลงไปเลยซะ ผักหอมตัวนี้ผักหอมบัว
หลอกหลอกมันเก็บไว้
หลอกมัน หลอกผักหอม
มัน
น้ำมันหากระซิมก็ได้แต่ว่าคอยว่าคอยแซ่บแล้ว
ไอ้เบิ่งนิ้วมือจะจะนิ้วมือจะจะสั่น
ยากเลยสิได้กินสัวเขียด
แม่นมันมันบ่ได้หาอะไรง่ายๆเนาะ
กินแต่ผู้แต่อันไปเยี่ยงกับ <laughs> สุก
กับอันนั้นพู้นเนาะ
เธอเดียวเธอเดียวแต่ผู้แต่ลำน้ำอิดผู้
แต่เฮิงน่ะเนาะ คันข่อยนอนหน้าข่อยก็สิไปเยื่องเลยนี่แหละสุดนี้แหละข่อยสิไปเยื่อง
เนาะ
นอนหน้าสุดนี้พอได้สัวกินเนาะเอ้ยจ้ะเนาะ
เขียดก็จังได้ได้ละ
คิ
เขียดเขาไปได้เขาย่างได้ได้พี่น้องตกขนาด
เยื้องอยู่แถวใกล้ใกล้เรานี่ก็หลาย เพราะว่าเขาบ่ค่อยได้เฮ็ดนาเดะ
ตัวนี้ ตัวนี้
มันก็มีบ่อนเยื้อง
ตัวนี้ยัง
อืมเบื่อยัง
ตัวนี้ยัง
เยี่ยง
มืออึด
ตัวนี้ยัง
เยี่ยงแถวข้างหน้าเฮานี่เนาะแบบว่าเฮาบ่ต้องไปไกล
ตัวนี้ยังเขาเอิ้น
ข้างเถียงก็มี บ่อึด
บ่แม่นตัวนี้เขาเอิ้นหยังไง
ข้างเที่ยงพอได้กินนะคันฝนตกมันบ่แฮปานใด
ยามคืนตัวเนาะฝนตกเขาบ่ได้ไปได้
ยามกลางคืน
มันโดดมันบ่โดด
ตะกี้ข่อยเยี่ยงตะกี้แห้งจนได้ยางข่อยเยี่ยงเต็มของเต็มของ
กบยังเขียดตอนยังหน่อยแห้งดูตัว
แต่ว่ามันมันเฮา
ขาเปิดนางกูขา
เยี่ยงแต่หัวปีพอเขียดมันบ่แฮ ฝนตกใหม่ๆเขียดบ่ได้แฮ หาหึลืมใส่ต้นอันนี้ ใส่น้ำดังก็ได้ ผักกะแยงก็ใส่แต่ว่าเอื้อจ่อย
มันหนาใส่แพ้ตัว
ใส่ทั้งผักแพรวทั้งผักกะแยงด้วยนะ
อืมเดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่ผมมัก
แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง ผักแพรวก็ใส่
ป้ากบใหญ่ใด
อืมกบใหญ่
ฮะเด้ กบตัวใหญ่เลย
ห่อนห่อนได้
โอ้ข่อยอยากข่อยอยากอ้อมเอออยากต้มสมข่อยกบ
ต้มซั่วข่อยอิหยังก็บ่เท่าต้มซั่ว เพราะว่าสิเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นหยังคือกัน
อ้ากบใหญ่บ่ได้ พอดีว่ามันยังกบเฮ้ย ฝนยังฝนตกนี่
ใส่ผักขาดหลายเติบเลย
มาแล้วผู้กบตัวใหญ่บ่ได้เด้อ
ใส่ได้อยู่บ่ฮ้อนเนาะ
ยังหอ
ต้มความเปื่อยพี่น้อง
ยังไง ยังไง
ป้าฮ้อนฮ้อน
ตัวใดใส่ได้ก็เยอะดอกยังหอน
ใส่แล้วใส่หม้อเลยก็ได้
การรถนี่มึงต้องพาไว้คือการรถสีมาเอาไหม
มันฮ้อน
นี่เนาะ ซี พี อาร์ แบ็คเนาะ
รักไปนะ
แบ็คไบ
ใส่หม้อเลยลูก
จะวิ่งนะ
แบ็คไบ
แต่ว่าข่อยมักกินเขียดนี่ไข่เต็มท้องเต็มท้อง
ผักขาดได้ฉันเบิดติ
บิ๊กไบวะ
เดี๋ยวก่อน
เงินแบ็คไบ
ไปไป
ยังหอนเนาะ
พุ่งกับบ่ได้มีอีหยังเลยก็จะเอาเลยซะ
ป่นกระแสบแล้วนี่
เฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บคันแบบ
กบเขียดเนาะ
ต้มกบ มันมันบ่ค่อยข้าวเนาะเอื้อจ้ะเนาะบ่ข้าวคือปลาเด้
กินกินแล้วก็ กินบ่เบื่ออีกนะ
กินบ่เบื่อ
กบเขียดนี่บ่เบื่อบ่เบื่อคือปลา
มันบ่ มันบ่มีให้กินหลายแห่นติ ปลายังว่าเฮาไปตลาดเฮาก็ซื้อเอาอันนี้กบเขียดซ้ำหนึ่งบ่ได้ค่อยเห็น มีแต่กบเลี้ยง
เขาก็บ่อยากเนาะ แข็ง
กบกบเลี้ยงมันโตใหญ่หลายมันบ่เป็นตาอยากเนาะเอื้อจ้ะเนาะ
ไปไปไปเก็บ
โตบักใหญ่ๆเห็นเขาจะเลี้ยง
ปลาไข่ยังเต็มอยู่
ไข่เต็มท้อง ใส่ไปหมด หอนเนาะตาไฟตะหึงก็ดี
จนมันเปื่อยไปละ
อืม เปื่อยจังสีได้ค่อยมากิน
ตัวแม่ไข่เต็ม
ตัวแม่ไข่เต็มท้องอู้
หัวก็ได้ได้ปีซ้ำปีหน้าให้เขียดสิได้
บ่
หัวคันได้ได้กูอัน
คันคันแบบว่าฝนผ่าดีค่ะเนาะ
ฝนผาดีกบเขียดก็ได้
ก็เขียดกระลาย
ผาดีฝนดีเนาะ
แม่น แต่ปีนี้หิจักเป็นจังไรดอกดีตั้งแต่แรก เพราะ
กลางกลางมากก็ได้
กลางๆมากก็แรงแรงแล้วก็เริ่มตกดีแล้วช่วงนี้ก็เริ่มตกดีเนาะก็จ้ะเนาะ
พี่กี่แล้วมัน
พุ่งกับบ่มีอีหยังได้นี่พริกข่อยตำเรียบร้อย
เจ็ด
เนาะ ไก่สิได้กิน
เก้า
นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยเดี๋ยวเบิ่งข่อยสิชิมก่อน เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ก็ยัง
เปื่อยได้
เปื่อยหลาย เบิ่งใส่ผักกะแยงเลยก่อนก็ได้เออชิมก่อนจังใส่ผักกะแยงซะ
ได้มีตีนให้ดู
หนึ่ง
แบบนี้
เดี๋ยวเจ้าจะชิมน้ำมัน มันโอเคแล้วบ่
อืมแซ่บวิสมสม
เป็นจังได แซ่บๆเนาะสม
สมแซ่บ
ใส่ผักกะแยงพี่น้องแล้วก็สิปรุงบ่ส่งขอบ่ใส่เบิดหรอกมันย่านมันหลายโพดผักกะแยง
แซ่บดีเลย เอาพริกเข้าไปให้สิแซ่บ
อืมใส่พริกเข้าไปเดี๋ยวแซ่บ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าไปเจอกันตอนกินข้าวเที่ยงเนาะคุณแหละ อืม เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย ใส่พริกพริกป่นนี่นะ
เดี๋ยว
ใส่ไปด้วยโดด
เมื่อสิตักใส่
เอาเลยจ้ะ ใส่ไปโดด มาพริกอยู่หน้าเบิดเท่านี้แล้วค่ะ เผ็ดๆแต่คอยมักสิเผ็ดๆ เอาผักหอมใส่ก่อน อืมพี่น้อง
และอร่อยจริงๆ
เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาแต่งผักขาวเนาะกินข้าวเพลนกันเลย อืม หน้าตา อย่างน่ากิน
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
อ้ายให้พี่น้องเบิ่งกัน เห็นอยู่วะ
เห็น
หน้าตาน่ากินเนาะพี่น้อง มาเด้อ
เสื้อเกียร์แนวมันแซ่บ เอาออกจอง
สัวเขียนแนวแสบอ่ะ
เอาออกดอกปุ้งปลาแดกค่ะ เออกระปุกปลาแดกค่ะ
บุกปลาแดกเลยโอ้ปลาแดกตอนเขาว่าสิกินเห็นเห็นอยู่วัน
เห็นเห็น
เอาออกดูทางนี้ลูกนี่เอ้ย
ให้เห็นว่าทุกคน ออกเสียงในพี่เฮ้ยหมอนี่
มาเนี่ยมา
นั่งคนนี้ลูกไป อย่าเด่นน้ำลูก
เดี๋ยวปลาแดกตอนบ๊อบบี้เอาเอามาแต่บ้านบ้านเนี่ย
สบายดีปลาลูกหรอปะ
ตัวนี้เป็น
สบายดีปลาลูกหรอปะ
ไปนั่งคือนั่งสบายดีป่าลุงเนี่ยน้องนิ้ว
ผัดผักบงอันนี้เอามาแต่สสบายดีพี่น้องเลยล่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
สบายดีปลาลูกไหม
แต่ว่าแต่ว่าพี่น้อง
เอาเลยบอกใหม่ดิสบายดีป่าลุงเบิ้ง นั่งดีๆย้ำอะไรอัน
ไปไปสินั่งเบื้องนี่แหละ
เอาในตอนกบ
แต่กูปรตเตปรตเต
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เดี๋ยวพี่น้องเอาตรงเขา
สบายดีพี่น้องเอามาแมวอ่ะ
อืมหิวข้าวสิบสองโมงแล้วล่ะ
เฮ้ยปลาลูก
เอออาหารมา
อืม
แซ่บเนาะอาจารย์
ยังนั่งมืออีกเหรอ
พี่คุณบอก
ก็เป็นเดือดเด้อของเรียนเซเว่นจ้ะ
อ๋อ แซ่บดี
แซ่บเนาะ
หัวเขานะ
ตอนตอนเขียดเบิดโตพี่น้องคำเดียว อืม
หัวเขาไหม
อืม
ความเปื่อยก็พอดีเนาะ คำนี้ความมากความเปื่อยนี่แหละ
เอาอยู่ว่าน่ะมันถอกใส่ให้มันเต็มถ้วย
อืมเอามาอีกเลยอ่ะ
อืมค่ะ
ถอกใส่เนาะ
อืมใช่แบบ
เบิดตัว
อืมมันจังหวะหยาบ
อ่านคือทำ
ไปอาสินั่งเบื้อง
ว่าอย่างนั้น
แล้วแบบอันนี้แบบ
สบายดีพี่น้อง
โอ้
ไปสินั่งนี่ก็บ่ขึ้นไปละ มันนั่งยาก
เครื่องยวันเขา
ปิดเอากับกินจกอยู่เบื้องเท่านี้ก็ได้
เบอร์ เออแบบนี้
อืม
อืม
ปีจนเดิมบวง
ผู้สดเบื้องวะนี่ อ๋อ เอาขึ้น แสบแห้งจนลืมบ่วงกัน
แบบนี้ คนหนักลูกแล้ว
อืม
คนหนักจำหนักกินพัก
ไม่ยังนะ
กินผักหลายๆนิวเขาว่านี่มีแต่ประโยชน์ล้วนๆนอกจากผักแบบ
ฮักกับเรื่อง
ผักกับธรรมชาติ
เรื่องเกินดอกเนาะแม่เนาะ ฮะ
อืม
จงก็ตักพักได้ อืม เพราะ
อืมของแสบพี่น้อง
ฮะ
ผักบ้างเนาะ
คนหนักอืมแบบ
แสบเนาะ
อืม อ่ะ บอกไปหา
วางมือเป็นไฟอ่ะ
บอกไปหา
หืม
บอกไปหา
วางเจ้าเอามือ
อืมมันอยู่บ่งจ้ะ
ก็มาแปลไม่มีอะไรอ่ะ น้องไม่ชอบอัน ขาถอยมันก็มีบ่มา
อืม
ขาถอยคนก็มีอ่ะ
อยากมีใหม่เนี่ยเห็นหัน
เห็นหันเห็นยัง
นางนางห่มอัน
มองอะไร อยู่ข้างเตาผมบ่
อืม
กำลังสิติดนะคะ
นั่นแหละ
ควันแห้งๆเห็น
เริ่มแห้งแห้งตู้ของเขาตู้ของเขา
มื้อแรงนี่ติด
เด็ดๆใส่เด้อ
เอามาขำนะ
จูเตาไว้เนาะพี่น้องถ้าเบิ่งว่าบัดนั้นพุ่นแหละ ถ้าเฮาขายผู้ใดสิได้จักสอบ จะไปสิได้จักสอบ
ไปเขาสอบนะ
อืม
ซาสอบ ถ้าใส่ได้ได้สบู่นะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่สี่สี่สองสี่สามสี่สามเก้าสี่
เฮ้ยจะควันแห้งเลยเนาะ
แปดเก้าสามสี่สิบ
เริ่มแห้งก็เขา
เฮ็ดเตาควันแห้งแล้วพี่น้องจักหน่อยก็ติด
สองสามเก้าสี่นะ
สี่สิบ
สี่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 สองสี่สาม
กินข้าวก็ต้องนับกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนจังว่าหมอนี่
กินข้าวกัน
ทำตัวเสือ
หมอน้องนี่เว้ย
โอ้ แล้วก็ของจุ๊บตัวเนี่ย
หืม ครับ
อร่อยจริงๆ
ส่วนที่อะไรกัน
นี่ค่ะสวยมาก
สวยได้กินผักให้น้อง
อืม จะไปหยกพักกัน
เอา แต่คือมาเอาบ่วงอ่ะ
วง
ผักเต็มเนาะ
วงคนเยอะ
มันไม่ว่างก่อนว่างอาจจะ
อืม
วงคอย
ไปสุด
อันนี้เอาขาถอยมันเนาะ
อืม
ข่อยคือหมอนี่อีกแล้วตอนยังหน่อยหากินกินกบกินเขียดบ่ได้กินหัวกินแต่ขา บัดเดี๋ยวนี้หัวอิหยังก็แม่นเบิด
น้ำเริ่มขึ้นเลยเนี่ยนะ เดือดมากละ แต่เริ่มเสร็จแล้ว ก็แต่เรามาหน้าตัวขึ้นน่ะ
มันด่าข้าสวย
มาเขา มาเขา
นี่อยู่
กินดีๆเนาะ อืม เอาอีกบ่ตักอีกบ่
อันข้าง
อืม ได้เลยได้น้ำ
แดดแห้งเนาะ
อืม
บ่มันหันมันก็แห้งมันเป็นหยัง
เออบ่หันแดดแห้งคือบ่ได้บัดนี้คือได้
อะ
ถอกโดดเนาะ
เอาบ่
อืม
เอาเบิดบ่
เบิดโดดนะ
มันสิบ่โดนบ่
บ่หล่นเนาะเออ
อะ
เอาแซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเออเที่ยวหน้าเฮาสิมีเมนูอีหยังมาเฮ็ดเนาะมื้อนี้เป็นเมนูที่แซ่บที่สุดของปีนี้ก็ว่าได้ต้มไก่ยังบ่แซ่บเท่า
เนาะลงไก่มันยังจะ
พี่น้อง <laughs> ต้มไก่บ่ได้แซ่บเท่าสั่วเขียดเด้อพี่น้องแล้วก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องถ้าเบิ่งเมนูหน้าเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีเด้อ